สวัสดีครับ ในข้อที่ 6 ระบบมัลติมีเดียแบบติดตั้งภายในตัวเครื่องหรือ Built in นะครับ ก็คือมีข้อ 6.1 ลำโพง 6.2 ไมโครโฟน 6.3 ช่องสำหรับหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร 6.4 มีกล้องติดตั้งด้านหลัง ความละเอียดไม่น้อยกว่า 1.3 ล้านจุดภาพหรือพิกเซล 6.5 มีกล้องติดตั้งด้านหน้า ความละเอียดไม่น้อยกว่า VGA 6.1 ลำโพง อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ 6.2 ไมโครโฟน อยู่ด้านข้างขวามือของเครื่องนะครับ จะเป็นรูเล็กๆนะครับ 6.3 ช่องสำหรับชุดหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร 6.4 มีกล้องติดตั้งด้านหลัง ความละเอียดไม่น้อยกว่า 1.3 ล้านพิกเซล 6.5 มีกล้องติดตั้งด้านหน้า ความละเอียดไม่น้อยกว่า VGA วิธีการที่เราดูความละเอียดของกล้องนะครับ ให้เลือกเข้าที่เมนูหลักนะครับ จากนั้นมาที่เมนูการตั้งค่า และเลือกที่การแสดงผลครับ และสังเกตดูที่ Camera Size นะครับ Front 0.3 MP Back 2.0 MP MP นี่คือเป็นเมกะพิกเซลนะครับ จะย่อมาจากเมกะพิกเซลเป็นล้าน ก็คือสรุปเลยคือของด้านกล้องด้านหลังก็จะเป็น 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องด้านหน้าก็จะเป็น 0.3 ล้านพิกเซลนะครับ